ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับชัยชนะครั้งนี้มันทำให้เรารู้สึก
ตำแหน่งนี้ควรจะเล่นยังไงควรจะหมุนล็อกยังไงให้ตรงหน้ากับคนตำแหน่งนี้นะ
ทีมเดิมไหมครับที่เล่นอยู่
ไม่ทีมใหม่ค่ะเปลี่ยนทีมใหม่
ทำไมไม่ไปเล่นทีมเดิม
ก็อย่างเล่นลีกอาชีพเราจะต้องมีการแข่งขันทุกอาทิตย์เราจะไม่สามารถที่จะซ้อมให้มันจุดถึงพีคได้แล้วก็
ครับ
ดาวลงมาได้เขาจะซ้อมก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะเขาต้องกระทั่งกันบ้างคือบางทีมันความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน
ครับ
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ เอาอีกคำถามหนึ่ง เห็นบอกว่าได้เงินรางวัลมาชอบซื้อทองเก็บไว้จริงหรือเปล่า
อะไรเงี้ยคือถ้าตรงไหนทองลดก็ควรซื้อค่ะ ถ้าทองขึ้นก็ไม่ควรซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
เป็นการเก็งกำไรเพื่ออนาคตครับสุดท้ายอยากฝากอะไรกับแฟนกีฬาชาวไทยบ้าง
ใช่ค่ะ ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยสติของตัวเองแล้วควบคุมการตื่นเต้นของตัวเองได้ดีมากค่ะหนูคิดว่าถ้าซ้อมไปเรื่อยๆให้น้องมีประสบการณ์ไม่ใช่ว่าจะมีแค่น้องทัดดาวนะคะอย่างผู้เล่นสำรองที่ยังเป็นเด็กอยู่อะค่ะ
ครับ
เอาโอกาสพัฒนาเขาเยอะมากเขามีฝีมืออยู่แล้วอยู่ตอนนี้ก็ต้องหาประสบการณ์ให้เขาอะค่ะ
ครับรู้นะครับว่านุศราเซตลูกบาสอ๋อต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราคิดว่าการที่เรามีนิ้วที่แข็งแรงและข้อมือแข็งแรง
อ๋อ ครับ
ทำให้สามารถดีดบอล
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่เราได้แชมป์ในครั้งนี้ เพราะว่าเป็นการที่เหมือนในเอเชียค่ะ เราก็เป็นเหมือนพูดไงเหมือนก็เหมือนเจ้าเอเชียมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้เราก็ได้ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะก็ดีใจค่ะที่ได้รับรางวัลตัวเซตยอดเยี่ยมนะคะ เพราะว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมแล้วก็สตาฟโค้ชด้วยค่ะที่ทำให้ได้รับรางวัลนี้ค่ะ